อยากมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นง่ายๆที่ในครัวนะคะ เวลาที่จิ๊บไปบ้านคุณยายค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะคุณยายจะมีผลไม้นะคะ ตั้งอยู่บนกลางโต๊ะตลอด ทุกคนก็จะเอื้อมมือไปหยิบผลไม้มาทานตลอดทั้งวันนะคะ แทนขนมหวาน ซึ่งมัน work จริงๆนะคะ จิ๊บกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ทำเหมือนกันสิ่งที่ควรทานเป็นอันดับแรกในแต่ละวันเนี่ยมันก็คือผักผลไม้สดๆนั่นเองนะคะ หรือใครที่อยากจะฝึกลูกๆนะคะ ให้ทานผลไม้จนติดเป็นนิสัยแทนขนมเนี่ยง่ายๆคือปอกแล้วก็วางไว้บนโต๊ะ หรือแม้กระทั่งในตู้เย็นนะคะ ชั้นแรกสุดที่แบบทุกคนต้องเห็นอะเราต้องหยิบอะพฤติกรรมของคนเราอะค่ะ จะเอาง่ายเข้าไว้จริงไหมอะไรที่มันแบบเข้าปากได้เลยโดยที่ไม่ต้องปอกเนี่ย เราก็จะคว้าเอาไว้ก่อน แล้วก็จะกินก่อนนั่นเองนะคะ อันนี้คือพวกโหระพา ผักติ้ว ผักชีฝรั่งเงี้ยค่ะ เราก็จะวางเอาไว้บนโต๊ะนะคะ แทนแจกันดอกไม้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเด็ดแล้วก็กินกับแกล้มกับพวกเนื้อสัตว์ หรือว่าพวกลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นการที่เราเห็นอะไรซ้ำๆเหมือนโฆษณาทำไมโฆษณาโผล่มา 4-5 ครั้งเราถึงตัดสินใจซื้อ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ มัน reinforce ให้เรา อยากกินอะเราเห็นอะไรพวกเนี้ยโหสีแดงสีส้มอย่างงี้ใช่ไหมคะตั้งบางทีไว้ในตู้เย็นอะมันไม่ได้น่าทานเท่ากับมาตั้งวางเอาไว้ตรงหน้าเนาะอย่างในตู้เย็นก็เหมือนกันนะคะ ชั้นแรกสุดชั้นบนสุดเนี่ยจิ๊บก็จะตั้งวางน้ำผักเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทานน้ำผักก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็ข้างๆเนี่ยอาจจะเป็นพวก ผักที่เก็บมาสดๆจากสวนแล้วต้องทานให้หมดภายใน 1-2 วันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะวางไล่ๆลงมานะคะ พวกขนมหวานเป็นพวกน้ำตาลก็จะวางไว้ล่างสุด ให้มันหยิบยากๆหน่อยค่ะ ต้องเปิดลิ้นชักออกมา ต้องค้นต้องหาหน่อย <laughs> ถ้าใครที่เดินเข้ามาจะไม่เห็นขนมนะคะ ต้องเดินไปเลื่อนโต๊ะเพื่อที่จะเปิด ลิ้นชัก <laughs> หยิบขนมออกมา ซึ่งขนมของจิ๊บก็พยายามแบบเลือกให้มันคลีนที่สุด อย่างบนโต๊ะเนี่ยก็จะมีเป็นเห็ดชิเมจิทอดแล้วก็อบกรอบอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบลูกพรุนอบแห้งอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คุณแม่กับจิ๊บก็ทานด้วยกัน เวลาทานพวกจมูกข้าวฮางออร์แกนิกก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ พร้อมโยเกิร์ต แล้วก็มีผงกล้วยดิบอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ healthy เราตั้งวางบนโต๊ะไว้เลยนะคะ ก็จะเน้นแบบ ผลไม้ GI ต่ำอย่างที่บ้านเนี่ยจะไม่ซื้อองุ่นเข้ามานะคะ ก็จะมีพวกแอปเปิลที่แบบของคุณยายอะไรเงี้ยค่ะ บ้านจิ๊บอะจริงๆอะไม่ทานผลไม้ที่นำเข้าสักเท่าไหร่นะคะ เว้นแต่ว่าคุณยายให้มา เพราะคุณยายชอบผลไม้ import มากๆ เขาก็จะซื้อแบบแอปเปิลกีวีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ พีชแพร์ เยอะมาก อะโวคาโดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบ่งให้ลูกหลานทุกบ้านนะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากคุณยายมาด้วย นี่ก็ของคุณยายทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งปกติถ้าบ้านจิ๊บซื้อเองอะจิ๊บจะมี ส้มโอเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นนะคะ จิ๊บก็จะเนี่ยบ้านเราจะกินอย่างเงี้ยค่ะ ผลไม้ไทยๆ พวกส้มโอ พวกมังคุด เงาะ แก้วมังกร พวกผลไม้เราจะพยายามแบบทานที่มันยาน้อยที่สุดอะค่ะ ที่เราแบบรู้แหล่งของเขาอะไรเงี้ย ที่ไม่ค่อยนิยมทานของต่างประเทศเพราะว่า เราต้องการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทยอะ แล้วจิ๊บเชื่อว่าผักผลไม้ไทยๆอะค่ะ มันดีที่สุด มันเหมาะสมกับคนไทยมากที่สุด หลายคนอาจจะมีความเข้าใจผิดด้วยนะคะว่าการทานผลไม้เนี่ยมันมีรสชาติหวานทำให้น้ำตาลพุ่งสูง อันนี้ไม่จริงนะคะ เพราะว่าการที่เราเคี้ยวผลไม้เคี้ยวแอปเปิลทานทั้งลูกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีไฟเบอร์ ซึ่งตัวไฟเบอร์เนี่ยเขาจะป้องกันการพุ่งสูงของน้ำตาลนะคะ เพราะตัวกากเนี่ยเขาจะค่อยๆปล่อยน้ำตาลหรือพลังงานออกมาเนี่ยทีละน้อยทีละน้อยในกระแสเลือด ทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน โหยน้ำตาลน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะไปกินพวกขนมของแปรรูปหรือว่าอาหารที่แคลอรี่สูงเนี่ยลดน้อยลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกของการทานแต่ละมื้อคือผักผลไม้สดก่อนเสมอค่ะ เว้นแต่ว่าวันนั้นเรามีอาการท้องอืดอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นผักต้มผักลวกผักผัดได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่บ้านจิ๊บเนี่ยโอ้โหตอนเช้าคุณแม่ตื่นมาก็เอาละค่ะ กล้วยน้ำว้า3ลูกนะคะ จะไม่ได้ทานสุกขนาดนี้นะคะ คุณแม่จะทานประมาณเนี้ย กล้วยแบบประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มสุกแต่ยังไม่ได้สุกมาก เพราะว่าถ้าสุกมากน้ำตาลมันสูง แล้วก็ มันเป็นฤทธิ์ร้อนทานแล้วจะไม่ค่อยสบายตัวนะคะ เฮ้มาแล้วค่ะ ขออวดผลิตภัณฑ์ในสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวที่จิ๊บให้คนงานปลูกนะ พวกมะเขือยาว มะเขือเปราะ กระเจี๊ยบนะคะ จิ๊บชอบกินกระเจี๊ยบมาก เพราะตัวเนี้ยมันเป็นเมือกค่ะ ตัวเมือกเนี่ยเขาจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วย ดูดตัวไขมันตัวเลวออกจากร่างกายนะคะ มันคือเนี่ยค่าเลือดค่าไขมันจิ๊บดีมาก เพราะว่าผักไทยๆเหล่านี้เลยอ่ะ กินทุกวันนะคะ อย่างมะเขือยาวเนี่ยก็จะกินมื้อละ3ลูกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ จะบอกก่อนว่า3ตัวนี้นะคะ มะเขือยาว มะเขือเปราะ แล้วก็กระเจี๊ยบเนี่ย เป็นผักฤทธิ์เย็นสามารถทานได้เยอะนะคะ ทานได้ทุกวัน แต่ว่าตัวกุ้ยช่ายอย่างเงี้ยค่ะ กุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่ายใครชอบกินอะระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤทธิ์ร้อนทานมากๆก็จะไม่สบายตัวเนาะ โดยเฉพาะกุ้ยช่ายที่เอาไปทอดเนี่ย โอ้โห ร้อนมากๆเลย ก็เอามาทานบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เราต้องเพิ่มธาตุไฟนะคะ เพื่อไล่ความชื้นออกจากร่างกาย เพิ่ม ประสิทธิภาพในการย่อยอีกด้วยนะคะ ก็อาจจะเอามาผัดไข่ แล้วก็มาเหมือนกับ แทนต้นหอมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขามีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนนะคะ ก็ง่ายๆเลยอ่ะ คือจิ๊บจะหั่นพวกผักเงี้ย เอาไว้ทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นล่วงหน้าประมาณ1วัน เพื่อที่วันรุ่งขึ้นเนี่ย เวลาเรามาทำอาหาร เราไม่ต้องเสียเวลาหั่นอีกแล้วนะคะ แค่เอามาลวก เอามาผัดง่ายๆเลย มันเป็นการลดเวลา การทำงานของเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากทำอาหารในแต่ละวันบางทีเรานึกถึงแบบโอ๊ยต้องมานั่งเก็บต้องไปหั่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ขี้เกียจแล้วก็เลยทำให้มันง่ายขึ้นเราจะได้อยากทำอาหารที่ healthy เองที่บ้านมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะเราจะเน้นพวกผักไทยๆผักบ้านๆนี่จิ๊บกินเป็นหลักเลยนะคะพวกผักต่างประเทศไม่ต้องพูดถึงแทบไม่ทานเลยเพราะว่า มันฉีดยาเยอะ ผักส่วนใหญ่นำเข้าจากประเทศจีนนะพวกผักเมืองหนาวพวกพริกหยวกพวกแครอท พวกผักหลายๆชนิดอะค่ะมัน หรือว่าบางทีนำเข้าจากออสเตรเลียจากนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยเราไม่เห็นแบบแหล่งที่เขาปลูกจริงๆอะจิ๊บส่วนตัวจิ๊บไม่ไว้ใจถ้าทานเนี่ยจิ๊บก็จะเลือกของแบบโอเคโครงการหลวงอะไรเงี้ยที่มันปลอดสารหน่อย หรือว่าฟาร์มที่เราแบบเห็นกระบวนการปลูกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ